สวัสดีครับคุณผู้ชมวัน นี้นะครับเราอยู่กับเครื่องหาแร่ทองรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Minelab ครับซึ่งเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับเจ้า Gold Monster 2000 ครับ จะโฟกัสติดไม่รู้ แค่นี้ แค่นี้นะครับ จับดีเดี๋ยวเรามา Open Box กัน นะครับว่าเจ้า Gold Monster 2000 เนี่ยนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับแล้วมีโหมดอะไรใหม่ๆบ้างที่แตกต่างจาก Gold Monster พัน นะครับซึ่งวันนี้ได้ดูกันแน่ๆครับ มานะครับดูกล่องมันก่อน นะครับดูกล่องมันก่อน นะครับ อ่ะ นะครับ ของที่ให้มานะครับ จะอยู่ด้านข้างกล่องแบบนี้ นะครับ เจ้า Gold Monster พัน และ Gold Monster 2000 ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาจะมีมาให้แค่จานห้านิ้ว นะครับคือจานเล็กนะครับใส่จานสิบนิ้วเนี่ยต้องซื้อเพิ่มนะครับอันแรกเลยนะครับโอเค นะครับ ไม่รู้จะเคาะทำไม นะไม่รู้จะเคาะทำไมนะครับอ่ะมาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับเจ้า Gold Monster 2000 นะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง นะครับ นี่ครับ ในกล่องนะครับ บล็อก control หัวควบคุมของมัน นะครับ ในกล่องส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับ Gold Monster พัน นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองโฟกัสที่ หัวมันที่ระบบมันแตกต่างแน่นอนนะครับแตกต่างแน่นอนหัวมันครับ หัวมันหน้าจอใหญ่กว่านะครับ ด้านข้างคล้ายกัน ด้านหลัง นะครับเป็นช่องใส่ถ่าน เหมือนเดิมนะครับมีที่เสียบสายจานที่เสียบหูฟังนะครับตัวบล็อก control มันเนี่ยนะครับกันฝน กันฝนจุ่มน้ำไม่ได้ตัวจานจุ่มน้ำได้ นะตัวจานจุ่มน้ำได้ นะครับ บล็อก control ไปแล้ว นะครับ จานที่ให้มานะครับดูครับ เป็นจานของ Gold Monster 2000 นะครับมีชื่อเลย มีชื่อรุ่นเลย นะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับว่าไอตัวจาน Gold Monster พันเนี่ยจะมาใส่ตัว สองพัน ได้ไหมเดี๋ยวผมลองให้ดูด้วย นะหูฟังอันนี้คือกล่องหูฟังนะครับหูฟังที่แถมเนี่ย จะไม่ใช่เป็นกล่อง ไม่ใช่ หูฟังที่แถมเนี่ยจะไม่ใช่เป็นแบบที่ครอบหูและจะเป็น in-ear นะครับแบบในหูแบบนี้ นะครับโอเค นะครับ เออแปลก นะครับ เราอยากได้แบบที่ครอบหูเนาะ นะครับ อันนี้นะครับก้านพักแขน นะครับคล้ายกับ Gold Monster พัน แบตเตอรี่ชาร์จให้มาสองก้อน นะครับ ทรงเดียวกับ Gold Monster พัน นะครับ อันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ หัวชาร์จมัน นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับท่านสามารถเลือก นะครับ แบบของไทยเนี่ย แบบเนี้ยมันมีไทยญี่ปุ่นนะครับเป้าเสียบมันจะไม่เหมือนกันเขาเลยให้มาหลายหัวเลย นะครับวิธีใส่ นะครับ หมุน เนี่ยมันจะเอียงๆนะครับ วิธีใส่เนี่ย มันจะเอียงๆท่านก็หมุน ให้มันเข้าล็อก วิธีถอดกดปุ่มตรงนี้ นะปุ่มตรงนี้ กดออกนะครับแต่จริงๆท่านใส่ครั้งแรก ก็ใช้ยาวไปเลยไม่ต้องถอดหรอกครับ นะครับเพราะมันใช้ไฟ ใช้ไฟแบบบ้านเรานะครับสองร้อยสิบโวลต์นะครับหัวปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ครั้งแรกเท่านั้น นะครับแต่เขาให้มาหลายหัวเต็มเลยเหมือนเดิม นะครับจานรองจานรองให้มาสองจาน ติดอยู่กับจานอันหนึ่งนะครับ แถมให้อีกอันหนึ่งคอย cover มันจานรอง นะครับ มีอะไรอีก อ่ะอุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้ที่คีบ นะครับเอาไว้ คีบขั้วแบตแล้วก็เสียบชาร์จเผื่อท่านอยู่กลางป่า นะครับ โอเค นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือก้านมัน เป็นคาร์บอน เห็นไหมฮะ ก้านเป็นคาร์บอนนะครับ อืม เห็นไหมครับ ก้านเป็นคาร์บอน โอเค ก้านล่างเป็นพลาสติก นะครับ วิธีต่อนะครับก็เหมือนกับ Gold Monster พันนั่นแหละ นะครับ วิธีต่อเหมือนกันเลย นะครับ แล้วค่อยเอานี้ใส่ไป ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เมื่อมาเป็นคาร์บอนนะครับก็ บอกได้เลยว่ามัน เบากว่า Gold Monster พัน นะครับแบบแท้ true เลย นะครับเบากว่า หมดแล้วนะครับโอเคในกล่องมีประมาณนี้นะครับเจ้า Gold Monster 2000 นะครับสิ่งที่มาใหม่ นะครับซึ่ง MyLab เนี่ยภาคภูมิใจอยู่นะ นะครับกับระบบที่มาใหม่ ซึ่งสามารถคัดแยกเสียง ได้ดีกว่าเดิมตัวนี้ที่แตกต่างคือจะเป็นระบบ Multi-U นะครับแล้วก็มีตัวเลขบอกแล้ว นะครับ มีตัวเลขให้เดาแล้ว นะครับ Gold Monster พันจะมีแค่แถบข้างบน ทำนายเหล็ก ทำนายทอง นะครับ Gold Monster 2000 มีทำนายเหล็ก ทำนายทองแล้ว ก็ยังมี ตัวเลขค่า ไอ ดี โลหะที่เราเจอด้วย นะครับ เหมือนเหมือนเครื่องตรวจหาสมบัตินั่นแหละ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เครื่องหาแร่ทองเนี่ยนะครับ จะไม่มีค่า ไอ ดี คือตัดเหล็กก็ตัดไปเลย จะไม่มีค่า ไอ ดี บอกนะครับ ตัวนี้มีแล้ว ตัวนี้มีแล้วนะครับ ก็น่าสนใจดี นะครับมีอะไรเพิ่มมี
เดี๋ยวมาลอง
เทสกันหน่อย นะครับ กับเจ้า Minelab Gold Monster 2000 นะครับ ท่านใดซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับ ต้องชาร์จแบตก่อนนะ นะครับ การใส่ขั้วอ่ะมาดูการใส่ขั้ว ขั้วของมันเครื่องตรวจจับทุกรุ่นเนี่ย มันจะมีเขี้ยว ถ้าไม่ตรงเขี้ยวมันจะใส่ไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก่อนท่านใส่ท่านค่อยๆหมุน นะครับ อันนี้เจอเขี้ยวของมันแล้ว มันจะใส่เข้าไปได้ นะครับ การใส่เครื่องตรวจจับโลหะเนี่ยการต่อสายจานเนี่ย เราหมุนเสร็จเราดัน หมุนเสร็จเราดัน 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 จนตึงมือพอ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันไปพร้อมๆกัน นะครับ กับเจ้า Gold Monster 2000 นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ปุ่ม
ปุ่มเปิดปิด นะครับ ปุ่มความลึก นะครับ ตรงกลางเนี่ยมันไม่ใช่ตัดเหล็กอะไรละ มันกลายเป็นปุ่ม ตั้งเอ่อ เหมือนว่า ตั้งสภาพพื้นดิน ถ้ากดทีเดียวนะ ถ้ากดค้างจะเป็นการ balance นะครับ นี้เปิดเสียง นะครับ อันนี้นะครับ เปิดพูดง่ายให้แยกเหล็กดีขึ้น ซึ่งเราจะเรียกมันว่า Eco Wave ในระบบนี้ นะครับ อ่ะ งั้นเรามาเปิดปิดกัน เป็นแบบนี้ครับ มันจะ balance อากาศ นะครับ แล้วก็เป็นเสียงแบบนี้เลย นะครับ ก็จะใช้ได้เลย สังเกตเสียงแตกต่างจาก Gold Monster พัน อันนี้ผมใช้เหล็กลองนะครับ ใช้เหล็ก นะครับ เพื่อลอง มันจะขึ้นฝั่งเหล็กเห็นไหมครับ ฮะเราใช้ทอง เกล็ดเล็กๆลอง เสียงจะใสมี ฟังดีๆนะครับ ตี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 ด้วย เหล็ก มันดังจริงแต่เป็นเสียงป่องๆ อ่า ทองจะเป็นเสียง แล้วมีค่าบอกเห็นไหมครับ มีค่าบอก นะครับ ซึ่งเสียงต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับเจ้าตัวเนี้ย นะครับและโหมด Echo Wave เนี่ย ถ้าลองดูปุ่มนี้ Echo Wave นะครับ มันจะแสดงหน้าจอตรงนี้นะครับ ปิด เปิด Echo Wave แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันตรงที่ว่าหากมีเหล็ก แกว่งไปเจอเหล็กด้วยมันจะแยกออกจากทอง ชัดเจนอ่ะลองดูไหมลองดูไหม นะครับ ผมจะเอา เหล็กคู่กับทองแบบนี้ นะครับเหล็กคู่กับทองแบบนี้ผ่านจาน เป็นสองเสียงนะครับแต่ถ้าเราปิด เป็นเสียงเดียวเห็นไหมฮะ เป็นเสียงเดียว ถ้าเราเปิด เป็นสองเสียงมันจะมีเสียงเหล็กแยกออกมาด้วย นะครับอันนี้ที่พิเศษนะครับที่พิเศษมากกว่า Gold Monster พัน นะครับ มีพิเศษกว่านั้นอีก ปุ่มนี้ นะครับพอลองดูนะ ปรับความลึกระดับสิบถ้าปรับขึ้นไปอีก จะเป็น อาร์ หนึ่ง จะเป็น อาร์ สอง นะครับแตกต่างกันอย่างไร ทองนะครับ ถ้าเป็น อาร์ หนึ่ง อีกที่ อาร์ สอง สังเกตดูนะครับสังเกตฟังเสียงดู ถ้า อาร์ สอง เนี่ย มันจะเน้นจับจวบจวบ เห็นไหมครับ เสียงจะคล้ายๆกับพวก จี พี เอ็กซ์ หกพัน แล้วจะมี เนี่ย นะคล้ายๆ จี บี เอส หกพัน เลยอันหนึ่ง ปกติ อ๋ออันนี้คือที่แตกต่าง นะครับที่แตกต่างชัดเจน อันนี้ที่แตกต่างอีก นะครับเดี๋ยวผมลด ที่แตกต่างอีกคือตัวนี้ นะครับ มันจะปรับได้สามแบบแบบโหดๆสภาพโหดๆแร่เยอะ นะครับระดับกลาง ดินแบบระดับไม่หนาแน่นแร่ไม่หนาแน่นก็คือไม่มีอะไรกวนมากนะครับจากที่ลอง อันเนี้ยจับทองดีสุด ดูนะครับ ค่ากวนถ้าแร่กวนสูงใช้โหมดนี้มันก็เดินหาได้ แต่การจับมันจะไม่ค่อยชัด อันนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆอันนี้ชัดมาก ดังนั้นหาตามหินทั่วๆไปใช้อันนี้ ใช้อันนี้ นะครับ อ่าอันนี้ที่มีมากขึ้น ที่เห็นได้ชัด นะครับการ balance กดปุ่มนี้ครับค้างไว้ ขึ้นรูปแล้วท่านก็ปั๊มจาน ขึ้นขึ้นลงลง นะครับมีตัวเลขบอกแล้ว นะครับมีค่าตัวเลขทองบอกแล้วนะครับก็ ง่ายๆเลย ก็ตั้งค่าง่ายๆเล่นง่ายๆเลย นะครับกับเจ้า Minelab Gold Monster 2000 นี่ครับเครื่องหาแร่ทองเจ้า Gold Monster 2000 นะครับ เกรดแร่ทองเล็กๆไม่รอดนะจับหมดนะ นะครับดูอันนี้ดูอันนี้ นิดเดียว จะโฟกัสติดไม่รู้ แค่นี้ แค่นี้นะครับ จับดี ติ๊ดติ๊ดติ๊กติ้งเลย ฟังเสียงนะครับมันไม่เหมือน Gold Monster พันนะเสียงมันถ้ามันชัดมันติ๊งติ๊งเลยนะ ความไว อืม ทำได้ดีเลยฮะ Gold Monster 2000 ตัวนี้ นะครับ ตั้งค่าก็ง่ายๆด้วยอย่างที่ผมเปิดให้ดูแล้ว นะครับ ความลึก ground balance ถ้ากดค้างเป็น ground balance นะครับ ถ้ากดทีเดียว คือปรับสภาพ หน้างานดิน นะครับให้เหมาะกับหน้างานดินนั้นๆนะครับอันนี้เสียง นะครับอันนี้ Echo Wave นะครับเปิดไว้ Echo Wave เปิดไว้เพราะมันจะแยก แยกเหล็กออกดี เนี่ย ทองเล็กๆ เหล็กอันใหญ่ๆ มันก็จะแยกชัด ทองอย่างเดียว ติดติด เหล็ก อืม นะครับ ทองกับเหล็ก พอเราขยี้จานเนาะ มันแยกออกชัดเจนเลย ติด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  แล้วมันก็มีค่าบอกด้วยครับนะครับมีเทคนิคอันหนึ่งนะครับของเจ้าตัวนี้ก็คือการรีเซ็ตเครื่องนะครับ
นะครับ
ท่านอยากตั้งค่าอะไรตั้งไปเถอะ นะครับ ถ้าจะรีเซ็ตเครื่องให้กลุ่มกดปุ่มเปิดปิดเนี่ยสิบวินาที นะครับ เนี่ยลองกดเลยก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ มันขึ้นเป็นอย่างเงี้ย เอฟ พี นะ รีเซ็ตค่าจากโรงงานแล้ว นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันดาวน์โหลดมาใหม่แบบนี้ ง่ายฮะ เขาเน้นง่าย เขาเน้นง่าย เน้นง่าย หาแร่ทองได้จริง โอ้ โอเค นะครับ โอเค ปิดเครื่องนะครับ ก็จบไปครับ กับเจ้า Open Box นะครับ Gold Monster 2000 รุ่นใหม่ล่าสุด หาทองได้ง่ายขึ้น หาแร่ทองได้ง่ายขึ้น ใช้งานง่ายนะครับ แยกเสียงดีขึ้นนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรตรงนี้เลย นะครับ หรือมาที่ร้านก็ได้ ร้านเราอยู่ติดถนนนะครับ เราเป็นร้านจริงๆนะ ไม่ใช่สตูดิโอถ่ายคลิปถ่ายรูปนะฮะ มันคือร้านจริงๆนะครับ แล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทุกเครื่องมีประกันเครื่องนะครับ หนึ่งปี มีอะไรนะครับ อ๋อ ก่อนจบลืมมาลองกัน นะครับ ว่าจะใส่กับจาน เจ้าตัว Gold Monster พันได้ไหม Gold Monster 2000 เนี่ย แกะเลย นะ แกะเลย นะครับ จะได้รู้ นะครับ มา ดูสิเจ้าจานสิบนิ้วเผื่อใครมี Gold Monster พันอยู่แล้ว นะครับ แล้วจะมาใส่ Gold Monster 2000 จะได้ไหม นะครับ ดูจากทรง ไม่น่าได้ ดูจากทรงไม่น่าได้ โอ้โห Gold Monster สองพัน แจ็คใหญ่ Gold Monster พัน แจ็คเล็ก นะครับ อ้าวดู นะครับ สองพัน หนึ่งพัน แจ็คใหญ่ แจ็คเล็ก นะครับ ดังนั้นจะเอาจาน ของเจ้า Gold Monster พันมาใส่ สองพัน ได้ไหม หมดสิทธิ์เลยครับ คุณผู้ชมครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เครื่องตรวจจับระดับโลกแบบนี้ เครื่องหาแร่ทอง เครื่องตรวจจับระดับโลกมารีวิวให้ดู เพื่อเป็นตัวเลือกตัดสินใจกันเอาเอง ตัดสินใจกันเอาเอง ให้ผมแนะนำก็ได้ไหม ก็ได้ ผมก็จะแนะนำตัวที่ ใช้ดี พังยาก เพราะอะไรฮะ เพราะมันพังยาก ร้านเราก็ไม่ต้องรับเคลม ง่ายๆครับ ดังนั้นที่แนะนำไปคือตัวที่ดีแน่นอน ดีแน่นอน ถึงพังเราก็มีประกันให้นะครับ หนึ่งปีนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวที่แนะนำไม่ค่อยพัง อย่าง Gold Monster พันเนี่ย ขายมาหลายปีครับ ไม่มีเคลม ไม่มีเคลม อย่างมากก็เคลมหัวชาร์จ นะครับ อาจารย์เขาเพิ่งมาเคลมหัวชาร์จไปนะครับ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ไป นะครับ ดังนั้นเนี่ย เครื่องพวกนี้มีมาตรฐานระดับโลก ไม่พังง่ายๆแน่นอน และก็ใช้งานได้จริงแน่นอน เรา test ให้ดูแล้ว นะครับ ไม่เหมือนเครื่องไร้คุณภาพ นะครับ ที่บอกจับแร่ทองได้ จับไม่ติด จับสร้อยยังไม่ติดเลย นะครับ จะมาจับแร่ทองได้ยังไงนะครับ ดังนั้นหากคุณผู้ชมชอบแบบนี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วย กดไลค์ กดติดตามเราด้วยนะครับ แล้วเราจะเอาเครื่องตรวจจับโลหะระดับโลกแบบนี้ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูอีกนะครับ หรือแวะมาที่ร้านก็ได้นะครับ อยู่บางแสนชลบุรี นะครับ หรือโทรมาก็ได้ มาไม่ได้โทรมาเราส่งให้ มีบริการทุกอย่างเก็บปลายทางบัตรเครดิต นะครับ บัตรเครดิตนะ มีโปรผ่อนด้วยนะ ตอนนี้นะครับ หากท่านมีบัตรเครดิตก็มารูดได้ที่ร้านนะครับ อ่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆครับ ขอบคุณครับ